คุณเคยฟังหรือเปล่าเนี่ย
พี่ร้องแล้วเดี๋ยวผมก็จะ
ตึก ตึกตึก ตึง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  ตึงนี่คือการจบที่สวยงามที่คุณพูดตึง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  จบด้วยความคิดเถอะ ยังไม่ได้เล่นเลย ทำไมพวกคุณก้าวร้าวขนาดเนี้ย ทำไมอ่ะ อุ้ย คนที่นั่งโต๊ะเก้าอี้ตัวนี้คนแรกจะเป็นคนเลือกเพลงสุดท้ายครับ
ขอเพลงเข้าฝันครับ
โอ้ นั่งเลยนั่งเลยคุณจำได้เปล่าตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อีป่ะอีป่ะอีอีแปด เฮ้ยแชมป์ ที่ Spotify พี่วุฒิดังไมค์พี่หน่อยครับและเขาจะเป็น backing track ในวันนี้คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนำครับ
แล้วน้องน้องชื่ออินดีเอ็นนะครับ เย้ เย้แม่มาจากแททูคัลเลอร์ เปิดเลยเปิดเลย เชี่ยกูอยากเล่น Linkin Park ทั้งอัลบั้มเลยพูดตรง ตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้เห็นจนตอนเย็นก็ไม่ได้เจอทำไมทุกทุกวันฉันต้องฝันถึงเธอหลับตาแล้วก็ไม่ได้คิดแม้สักนิดก็ไม่ได้เผลอทำไมทุกทุกวันฉันต้องฝันถึงเธอเมื่อคืน ฝันว่าเธอมายืนข้างกาย ทำไมมาเข้าฝันกันง่ายๆตาคุยกันกันละจะเปิด
แล้วยังจำได้ว่าเธอสวยใจแทบขาด
เมื่อคืน
ฝันว่าเราไปด้วยกัน มีเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ
ฟังเพลงเดียวกัน
ไม่เคยได้ทำแบบนั้น
รอบนอกมา ตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้เห็นจนตอนเย็นก็ไม่ได้เจอทำไมทุกทุกวันฉันต้องฝันถึงเธอหลับตาแล้วก็ไม่ได้คิดแม้สักนิดก็ไม่ได้เผลอทำไมทุกทุกวันฉันต้องฝันถึง เธอ ฉันยังสั่งไม่คิดอะไร ไม่มองไม่ตามไม่ follow ว่าก็ฉันรู้คนฉันนั้น แต่แล้วในคืนวันนั้นฉันได้แต่มองแต่เธอข้างๆเธอมีเป็นเรื่องวันนั้นฉันคงตามแผนลงไปใต้นอกหน้าต่างแต่นี่คือฝันของฉัน ให้เราได้รู้สักบ้างและก็ยัง คุยกับเธอจนฟ้าสว่าง ทุกเช้าฉันต้องถามว่าที่ว่าเกิดอะไร มันเป็นแค่ความฝัน ใช่ไหม
บอกว่าฉันเก็บความลับไว้ไม่ได้
แชมป์โซโล่ คุยโซโล่ได้ปาก ถึงฉันหน่อย Yeah ขอให้ฉันต้องรักสักทีอ้าว อ้าว ตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้เห็นจนตอนเย็นก็ไม่ได้เจอทำไมทุกทุกวันฉันต้องฝันถึงเธอหลับตาแล้วก็ไม่ได้คิดแม้สักนิดก็ไม่ได้เลยทำไมทุกทุกวันฉันต้องฝันถึงเธอ วนเวียนแถวนี้ ว่าฉันต้องฝันถึงเธอ ทำไมทุกทุกวันฉันต้องฝันถึงเธอ yeah.